มาจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวหลามกับบรรยากาศบ้านเฮาเช้าๆ บ้านเฮาหนาวๆ หนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาฟิงไฟ ตื่นเช้ามาอันสาวอีสานฟ้าวเฮ็ดข้าวหลามจ้ามื้อนี้ เพื่อสิเอามาเผาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมให้อยากนำบ่แม่นหยังดอก ใส่กะทิเด้อนี่เด้อสาวอีสานใส่กะทิใส่น้ำตาลใส่เกลือจักหน่อย ลองเบิ่งมันสิแซ่บบ่ฟิงไฟไปนำพริกข้าวหลามไปนำบรรยากาศบ้านเฮาก็บ่มีหยังหลายจ้ามีแต่ลำใหญ่ๆเด้อนี่บรรยากาศหนาวๆกินข้าวหลามบ้านเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮากินหยังก็แซ่บเฮ็ดเอาบ่ได้ซื้อเพิ่นมื้อนี้จักองศามื้อนี้ก็ประมาณสิบเก้ายี่สิบองศานี่ล่ะจ้าบ่หนาวแฮงพอดี บรรยากาศดี มาเด้อมากินข้าวหลามบ้านเฮาเด้อข้าวไหม้ได้นี่ได้เฮ็ดข้าวหลามข้าวไหม้หอมๆได้นี่ได้โอ้ไฟลุกแฮงขนาดบัดนี้ท้องฮ้องแล้วจอกๆแล้วมื้อนี้ก็ได้ข้าวหลามนี่แหละกินข้าวเช้า
เออ มันเฮ็ดเป็นบ้าเป็นบอได้เขาเจ้าพาไปคิดไปเฮ็ดได้สองสามเทื่อแล้วเด้ <laughs> ก็หั่นแหละอันเดียวกันหั่นแหละ สนบเลยเด้เตือนเลยเด้ <laughs>